สงสัยแต่ไม่รู้ <laughs> สงสัยแต่ไม่รู้
<laughs> เคยไหม กินกะทิรู้สึกว่าตอนเช้าเนี่ยร้านข้าวแกงเนี่ยวิ่งเข้าไปหา แกงเขียวหวาน
อร่อย
อร่อยสดชื่นแต่พอกินตอนเย็นทำไมมันแย่อย่างนี้วะ
อร่อย เออ
เคยสงสัยไหม
ก็ งงง
งง
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
มันอร่อยแล้วก็มันไม่ค่อยอร่อยอะถึงตอนเย็นมันไม่อร่อย
ไม่ใช่ทำไม
ทำไม
เราต้มทำไมพอกินมัน อารมณ์เปลี่ยนคือไม่ใช่อารมณ์นั้นอ่ะฉะนั้นคุณ จะรู้สึกว่าแม่ค้าเนี่ยขายแกงกะทิในตอนเช้า ตอนเย็นไม่ขายนะ ไอตอนบ่ายเนี่ยไม่ขายนะ
แกงส้ม
คุณลองมองแม่ค้าก็รู้สึกว่ามันไม่ดี ความรู้สึกแต่ไม่มีความคิดไง แกงอะไรที่มันแกงมัสมั่นแกงอะไรเนี่ยตอนเช้ากินดี เอาไปดูร้านข้าวต้มกุ้ย ร้านข้าวต้มกุ้ยเขาขายอะไรมันๆตอนเย็นไหมล่ะ
เออ
ขายแต่เค็มๆข้าวต้มกุ้ยอ่ะใช่ไหม
มันจะมีไข่เค็ม
ไข่เค็มผัก
ผักกาดดอง
กาดดอง
มียำยำใช่ไหม
ผักบุ้งไฟแดง
ผักบุ้งไฟแดงก็
ที่ไปกับรถทัวร์เขาก็ขายเนี่ย
กินกับข้าวต้มอะนะข้าวต้มถ้วยละบาท
ครับ ถ้วยละบาท2
เนี่ย
บาท
มันอยู่วิถีชีวิตผมมานั่งคิดวิถีชีวิตคิดไปคิดมาได้ช่วยคนครับ ผมคิดจะช่วยคนมันต้อง คิดไปหาตังค์ได้ไหม
ได้
โอ้ยได้ตังค์
หาตังค์ก็ได้ตังค์
หาตังค์ก็ได้ตังค์เห็นไหมครับ ผมก็มองอีกหลายหลายอย่าง มาเรียนสรุปแล้วคือ3อย่างเท่านั้นเองไขมันโปรตีนคาร์โบไฮเดรต คุณจะกิน3อย่างแล้วก็ผักอ่ะคุณจะกินมันได้อย่างไร ในหนังสือกินหวานรักษาทุกโรคก็คือคุณงดแป้งแล้วกินทุกอย่างได้หมดเลย เห็นไหม
ครับ
นะใครได้อ่านบ้างนะครับ นะไม่เอาแบกมาขี้เกียจแบกกลับเฉยๆเล่มชุดหนึ่งประมาณ160 บาท มีความรู้ทั้งนั้นหมดเลยนะ
หนังสือ
มีหน้าตามีอะไรนะคือ
หมออาจารย์เอามาด้วย
จากความเมื่อนิดนึงจากผมนั่งคิดและวิเคราะห์ถึงว่าทำยังไงกินอะไรกินยังไงเนี่ยซึ่งชีวิตเราต้องกินใช่ไหม แล้วคิดมั้งไหมต้องกิน นี่จะเขียนสวนทางกับข้างว่ากินหวานรักษาโรคได้อย่างไรมีบอกถึงไขมันมีทั้งอะไร เห็นไหมคนป่วยจะแก้ปัญหาไงก็เขียนไว้ แล้วเวลาชีวิตก็เขียนไว้ แล้วภาคเกษตรก็เขียนไว้ ภาค น้ำหมักก็เขียนไว้ ประมาณ 4-5 เล่มนี่ยังไม่บวกแพทย์แผนไทยนะครับ
ครับ
มันเป็นองค์ความรู้หมดเลยขนาด เอาไป4 เล่มเนี่ยท่านไฟบินหัวหมอเนี่ยใช้ตลอดเลย ใช้หากิน
หากินได้ตลอด
หากินได้ตลอด
ผมก็มีไปสี่เล่ม อ่านบ้างไม่อ่านบ้าง
อ้าวยังดีนะ เวลาใครเป็นอะไรเปิด
เออเปิดเลยเปิดเลยเพราะว่างั้นเดี๋ยวเราไม่นั่นเราก็ต้องเปิดเปิดไปเปิดมามันก็เลยเริ่มชำนาญขึ้น นะครับแต่เวลา
แล้วเป็นหัวหน้าศูนย์ไม่เปิดไม่ได้นะ
อาจารย์ไปวิเคราะห์ใครผมจะต้องใกล้ๆ นะดูอาจารย์เขาดูยังไง
อาจารย์เมื่อกี้ยังสงสัยอยู่อาจารย์กินน้ำชาน้ำแรก มันดีกว่าน้ำหลังๆยังไงนะ
เออน้ำชาแรกดีกว่าน้ำหลังยังไง
เอ้า น้ำชาแรกมันสกปรก
คือดี
ฟังออกไหมเนี่ย
มัน มีสาร
ไม่ใช่มัน
มันเข้มข้นนะ
มากกว่า
คุณลองเอามาดูดิเทแล้วเห็นอะไรคราบมันสกปรกอยู่ข้างหน้าเลยเคยเห็นไหม
เคยเห็นครับ
แล้วคิดยังไง
ก็ไม่กิน
<laughs> คิดได้
เห็นไหม
แต่ตอนนี้กินแล้วครับ แต่ก่อนไม่กิน
มันสกปรก
คนทำเขาทำให้สะอาด
เข้าใจไหม
คือเดี๋ยวอาจารย์จะให้เหตุผลว่าทำไมว่าชาน้ำแรกเนี่ยมันคือสุดยอด
เออนั่นเด้อ
และไอชาน้ำสองน้ำสามอะไรที่มาอันดับแรกมันแสดงมันวิตามินหรือไอสารอาหารมันสมบูรณ์มาก
อาจารย์มองสกปรกผมมองเฮ้ย
เออเออไม่สกปรก
สุดยอด มองเป็นคุณคุณจะมองไหมว่าสุดยอด
เออ
มันต้องดีนะแต่ก็สงสัยมันไม่หายสงสัยต้องกินดูอ่ะเฮ้ยกินแล้วมันสุดยอด
แล้วเข้มข้นด้วยนะชาน้ำแรกจะเข้มข้น
พอกินแล้วสุดยอดคือตอนสุดยอดนี่ไม่ใช่มอง
อ่า
กินเข้าไปเลยเฮ้ยมันวิ่ง โอ้โห
อ่าอ่า
เฮ้ย เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยมันรู้สึกอย่างเงี้ยเฮ้ย มันวิ่งจ้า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  คุณลองกินดูแล้วคุณจะรู้มันวิ่งจ้าจูจ้าจูจ้ามันล้างหลอดเลือด
มันล้างมันล้าง
ที่มันนอนไม่หลับนี่มันมี
นอนไม่หลับคุณกินสารแทนนิน ถ้ากินชาน้ำแรกไงก็หลับ
ผมกินแล้วมันนอนไม่หลับผมเลยไม่กล้ากิน
น้ำแรกเหรอ น้ำแรกเหรอ
ผมกินชาเขียว
น้ำแรกเปล่า
ไม่ส่วนใหญ่จะกิน
ไม่ใช่
คุณไปซื้อ
หลายน้ำ
เครื่องดื่ม
ที่ไหน
หลายน้ำจนจืด
ชาเขียวเซเว่นอะไรนะ
พอเหอะพอเหอะ อันนั้นกี่น้ำแล้วไม่รู้
<laughs>
คนละเรื่องกัน
พวกกินน้ำชาทีไร6 ทุ่มนะถึงจะหลับ
จริงๆเชียงใหม่ชาเรามีชื่อเสียงอยู่นะ
ถ้าใช่ยิ่งขับรถไป
ภาคเหนือเรา
เชียงใหม่เชียงรายนี่
เนี่ย
ชามีชื่อเสียงนะ
เยอะครับ
ได้กินน้ำชานี่
อันนี้ให้ชงกับมือเขาชงมาน้ำที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ เพราะยังมีสีสวยๆอยู่ก็ เอา
ชาเขียวไม่รู้เขียวจากอะไร
ตอนนี้ผมไม่ได้รู้เรื่องชาแค่นี้รู้ชาใบชากลางชาล่างอีก
<laughs> อ่า
เวลาผมทำอะไรนี่ผมต้องสอทรเสือกทุกเรื่อง <laughs> ใช่ไหมเป็นคุณทำไมไม่รู้ทางนี้ทำไมไม่รู้ ไม่ใช่รู้ตอนมันเป็นหมอนะเป็นหมอนะเป็นแผนไทยก็ยังไม่มีใครเขารู้เรื่องอะไรกันตั้งแต่นะ เพราะเราใส่ใจ ไปถึงอ่ะ ตอนเล็กๆพูดเล่าเนี่ยที่มามันสทรนะ
ยาวเนี่ย
ผมดูเอดิสันน่ะ
ครับ
โทมัสเอดิสันเขาไปโกกไข่กูไปโกกมั่ง บ้าไหม
บ้า แต่เราพิสูจน์
เอดิสันเขาโกกไข่นะ กูก็ไปโกกไข่มั่ง
คนเห็นก็ว่าบ้า
นานนะใช้เวลานานนะเราไม่ร้อนเท่าไหร่
กูก็นั่งทับเนี่ยไม่ให้มันแตกเนี่ย ใช่ไหมดูฟังได้อ่าน ประวัติเอดิสันไหมเขาก็กกไข่เขาก็ทำหาอะไรเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือกูว่าพิสูจน์ของกูทุกอย่าง
เออ เออ
ก็อ่านว่าเอ้ยเขากกไข่มันสงสัยเอดิสันกกไม่ขึ้นกูก็กกมั่ง เข้าใจไหม ถูกพ่อแม่ด่ามึงบ้าหรือเป็นไร
ปกไข่
กลัวหมดแรงนะขอน้ำหน่อย
เอาคนไปปกไข่
ท่านคิดไหมล่ะ
ก็คิด
ท่านอ่านเอดิสันเคยอ่านไหมไอดีประวัติเอดิสันน่ะ
ต้องนุ่งผ้าหนาๆ
โทมัสเอดิสัน
เอสันเนี่ยโง่มากจนอาจารย์เขาเลิกสอนนะบอกแม่เอาไปสอนเองครับกูไม่สอนโง่มากเอ
ร้อน
คือฉลาดกว่าอาจารย์
ดิสัน ฉลาด
ๆอะไรก็สงสัยหมดเลย
แต่อาจารย์ไม่รู้ว่าเป็นอัจฉริยะเนี่ย
อาจารย์สอนแล้วก็ยังสงสัยอยู่นะ
เข้าใจว่าโง่ บอกให้นี่กูสอนไม่ได้
สอน สอนสอนแล้วสอน
ไม่ใช่โง่มาถามแล้วอาจารย์ไม่ตอบ
ไม่ มีที่สิ้นสุดแล้ว
เออถามเออ
ถามไปเรื่อยๆ
มันถามเรื่อยน่ะมันนักวิทยาศาสตร์นะมันเป็นนักวิทยาศาสตร์
ถามไปเรื่อย
ผมอยู่โรงเรียนอาจารย์ก็เบื่อผมผมก็ถาม
มันก็ถาม ถามจน
จนไป
ๆ
เข้าใจไหม
เด็กไม่ค่อยถามไงอาจารย์เขาถามตลอดจนอาจารย์ก็รำคาญ
แต่ ประถมมัธยม มหาลัยกูถามไม่หมดเลย ถามจนไม่ได้ถามอะไรนะแล้วคุณจะเอาอะไรไปถามถ้าคุณ แต่ก่อนต้องซื้อหนังสือเรียนก่อนใช่ไหม
อ่า
ผมอ่านจบมาแล้วคุณค่อยไปถามอาจารย์พอไปถึงโรงเรียนกูถามไม่หมดเลยกูสงสัยอ่ะ ทุกวิชาเนี่ยถามอาจารย์เสร็จแล้ว ถามจนอาจารย์บอกไม่ต้องเข้าห้องเรียนก็ได้ ผมไม่ได้เข้าห้องเรียน แต่ไม่ได้เกเรนะผมไม่ทำประโยชน์กับสังคม นี่นิสัยเป็นอย่างนี้
รู้หมดแล้ว ในตำรารู้หมด
แล้วท่านนั้นไม่พอผมขึ้นกระดานสอนห้องตอนอาจารย์สอนจบแล้วผมก็สอน
ติวเพื่อน
คือมีนิสัยอย่างเงี้ย
ติวเพื่อน
เข้าใจไหมแล้วหนังสือในห้องสมุดเนี่ยมีกี่เล่มกูจะอ่านให้หมด
โอเค
ผมสงสัยอะไรรู้ไหมที่อ่านให้หมดเล่าแล้วนะ ทำอย่างไรจะได้เป็นพุทธเจ้า
ทำยังไงได้เป็นพระพุทธเจ้า
อ๋อ
สงสัยอาจารย์
สงสัยไหมอ่ะอยากเป็นไหม
ไปถามอาจารย์นะ
กูถามอาจารย์ถามอย่างอื่นหมดแล้วถามอาจารย์พุทธเจ้าป่ะ
มันฝันสูงเกินไปไม่กล้าฝัน
เออ
อาจารย์ก็เลยบอกว่าที่นู่นมีคนเขาตอบได้กูก็ไปเรียนมันหมดเลย
ฝันแค่เป็นพระอรหันต์นี่ก็แย่แล้ว
ตอนนั้นเป็นเด็กไงเป็นเด็กไง
คุณไม่มักใหญ่ไฟสูง
เป็นเด็กก็ถามว่าทำยังไงเป็นพระเจ้า
เนี่ย ระดับนี้ต้องมักใหญ่ไฟสูง
ขอเป็นสาวกขอเป็นสาวกแล้วขอเป็นพระอรหันต์นี่ก็สูง
no no no
ไม่เอาเป็นพระเจ้า
แล้วนะ
concept
เลย
อันนี้ฝัน
ใส่ โอ้ถามคนอยากเป็น
แล้วพอพ่อแม่ถามมึงโตขึ้นเป็นอะไร กูจะตอบดีไหมเนี่ย คำตอบแรกว่าอยากเป็นพุทธเจ้า ไอ้บ้า เข้าใจไหมเนี่ยอ้าวถ้าลูกคุณตอบงี้คุณจะทำไงครับ
โอ้ว่าไม่แล้วก็เป็นประสาทแล้ว
ไม่ธรรมดา
<laughs> เป็นประสาท
อ่ะ เอา
อ่า
คิดเกินไปแล้วเป็นประสาทไปแล้วว่ะ
ท่าน
อ่าอ่าอ่า
แล้วผมเนี่ย พ่อนี่ผมโหดกับผมมากเลยทั้งพ่อทั้งแม่น่ะ ลูกเป็นอะไรไปหรือเปล่า
มันมี มีของเก่าไว้
แล้ว มีลูกเปล่า
เก่า
ดีครับ
ถ้าลูกบอกว่าจะเป็นพระเจ้าท่านทำไง
ว่าเป็นบ้า
ดีใจเลยสิ
ดีใจครับ
ดีใจ
ถ้าพาเข้าวัดก่อนแล้ว
นั่น
พ่อดี เขาไม่เชื่อเขาก็บ้าแล้ว
แสดงว่าปิดความเกเรแล้วนะ
เอาท่านใหญ่เอาท่านใหญ่ถ้าเกิดบอกลูกตัวเล็กๆอ่ะ ลูกอยากเป็นอะไรโตขึ้นอยากเป็นพระเจ้า
โอ้โหดีใจ
เอ้ย อันนี้บอกลูกเพี้ยน
ฮะ
แต่
คือคิด
อย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าพื้นฐานยังไงทำไมอาจารย์ถึงมี
อีกในแง่หนึ่งว่ามัน
concept ที่อยากเป็นพระพุทธเจ้าไง
คือเรารู้แล้วไงพระพุทธเจ้าต้องทำยังไง
เราไม่รู้ว่าอาจารย์เขามี concept ยังไงอ่ะเพราะเด็กส่วนใหญ่ทั่วไปเนี่ยมันหนึ่ง
เกินไป
ในล้านนะครับ
เรารู้แล้ว
ใช่ไหม ที่มีความคิดที่อยากจะเป็นพระพุทธเจ้าไง
แต่ก็มั่นใจว่าลูกคนเนี้ยมันไม่เกเรแล้วถ้ามันอยากเป็นพระพุทธเจ้านี่
พอไปถามเขาก็จะอยากจะเป็นนักบินอยากจะเป็นหมออยากจะเป็นตำรวจเป็นทหาร แล้วไม่รู้อาจารย์เอา concept ยังไงมาตอบตรงนี้ไงฮะเป็นเรื่องที่
แล้วไปดูที่ไหนถึงตัวเล็กๆถึงอยากเป็นพระพุทธเจ้า
ใช่
ไม่มันมีเหตุอย่างนี้ พอคลอดมาเนี่ยแม่ก็เอาดวงไปให้หมอพระดู ส่วนพ่อเนี่ยเป็นหมอดูจีน
หมอดูจีน
ก็บอก เด็กคนนี้เลี้ยงไว้ไม่ได้เอ้ย
ต้องเอาไปทิ้งเลยนะ
ไม่ใช่เลี้ยงไม่ได้เพราะว่าต่อไปโตขึ้นมันจะทิ้งพ่อทิ้งแม่ เอาตายหาแล้วกู ส่วนแม่เอาไปให้หลวงพ่อดูโอ้ ดวงสมภารยังไงก็ต้องเป็นสมภาร สองอันเนี่ยยืนยันกันใหญ่เลย สรุปแล้วกูเป็นยังไง พอเทพตีนเขี่ยทุกวันน่ะ เข้าใจไหม คือไม่มีประโยชน์ต่อเขา
ที่ยังพ่อน่าจะดีใจนะ
แล้วเขาก็ดูอีกลูกคลอดออกมาหลายหลายคน ไอ้นี่ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
อ่า
ไอ้นี่จะร่ำรวยแต่ไอ้นี่จน
อ่า
ไอ้เนี่ยจน
ชน
จนชิบหายเลย
แต่ไม่อยู่กับพ่อกับแม่อีก
ไม่เลี้ยงพ่อไม่ดูแลพ่อแม่คือ
อ่า
แล้วแม่ก็ไปให้พระดูเป็นสมภาร
เป็นสมภาร
สมภารอย่างเดียวเลยดวงนี้ไม่มีอย่างอื่น
เป็นเจ้าอาวาส
คือ สรุปแล้วมันตรงกับพ่อไง
เออ
คือไปอยู่วัด
ไปอยู่วัด
ไม่ดูพ่อแม่
ไม่ดูแลพ่อแม่
โอ้เจอพ่อก็หมั่นไส้ทุกวันกูทำอะไรผิด แล้วอย่างไรดวงมันมาแล้ว
ผิดมาตั้งแต่เกิด
ผิดมาตั้งแต่เกิดแม่ก็บอกโอ้ลูก เห็นไหมเข้าใจไหม แม่ก็บอก ทั้งพ่อเนี่ยกูว่าเป็นอะไรทำไมพวกนี้ไม่ค่อยถูกชะตา
เออ
ทำอะไรรู้สึกว่าไม่ถูกใจเขาเลยนะ ใช่ไหม เราก็เลยบอกอยู่บ้านก็สายตาไม่ค่อยดีกูอยู่นอกบ้านก็ได้ คือเล็กๆก็ไปช่วยคนนู้นทำคนนี้ทำนั่นคืออยู่ในบ้านเขามองกันอย่างเงี้ยที่อื่นมีแต่สายตามองเราดีไหม
อ่า
ว่าเราไปช่วยงานนู่นเด็กๆนะช่วยทำนู่นทำนี่บอกมาแล้วขยันน่ะ แต่เข้าบ้านนี่โอ้โหมา
อืม สายตาไม่ดี
เออเออเออ
เข้าใจไหมครับ
เราจับเรา
อันนี้คือสาเหตุที่ พอไปช่วยคนเยอะๆเห็นไหมไปช่วยคนเยอะ พ่อแม่ก็พาไปหาวัด เราก็ถามว่าคนที่ช่วยคนเยอะคือใครครับ พุทธเจ้าทำยังไงจะเป็นพุทธเจ้า
ไปถามพระอีกแล้ว
ตามพระ
อ่า
ระดับเจ้าวาดบอกฮะ
<laughs>
อย่าว่าแต่ใครเลยเจ้าวาดอย่างฮะ เอาท่านไม่คิดจะเป็นพระเจ้ามั้งเลย
แย่แล้วนะ
เข้าใจไหมเนี่ย ตอนนี้
ตกใจล่ะ
ย่าพาไปลงเจ ลงเจมีโพธิสัตว์เอง คิดจะเป็นพระเจ้าไม่คิดเป็นโพธิสัตว์คือยังไม่เข้าใจพระพุทธเจ้านะ
อ่า
เขาขอเป็นโพธิสัตว์เฉยๆยากเลยนะ ไปแต่ละที่ก็ อะไรวะพวกนี้ตอบคำตอบแล้วจะเป็นพระเจ้าทำยังไงมีรู้ไหมไม่มีใครคำตอบไม่มีใครไปหาพระพระก็มีคำตอบ ไม่มี ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครตอบได้นะ ใช่ไหมไปวัดไหนตอบได้ผมจะไปถามหน่อย
ว่าเป็นพระเจ้าเป็นยังไง
จะไม่ใช่ทำยังไงจะเป็นพระเจ้า
ทำยังไงถึงจะเป็นพระเจ้า
เอาวิธี
ทำอะไรบารมี30 ทัศ
ตอบอย่างนี้ไม่ใช่
อะไรเรียน
ขั้นตอนสเต็ปนี่เดินทางเนี้ย
ที่เอาว่าง่ายคนอย่างเราธรรมดาเนี่ยเราจะเป็นพระเจ้าเนี่ยคุณบอกให้ชัดๆได้ไหมว่าไปยังไง
เราจะเป็นพระเจ้า
ผมจะเดินไปทางเส้นนั้นน่ะ
ไปยังไง1 2 3 4 5
1 2 3 4 5ทำยังไง เขาตอบกันไม่ได้
มีไหมมีวัดไหนบอกได้ไหม
ตอบไม่ได้แม้แต่องค์เดียว
ไม่ได้หรอก
ก็ตัวท่านก็ยังไม่เป็นนะ
แต่ ผมอายุเล็กๆเนี่ย14ท่านโพธิรัตน์เป็นคนตอบได้หมดเลยอย่างนี้1
ใช่ไหม ครับ
2 3อุ้ย ตอบเป็นเส้นทางเลยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เดินเห็นเส้นทางเลยเหมือนมาเชียงใหม่แวะอะไรตรงไหนยังไงไม่มีองค์ไหนบอกอย่างนี้เลย
ตอนนั้นท่านยังเป็นเด็กอยู่นะ
เป็นเด็กนะครับ
แต่ท่านโพธิรักษ์อธิบายให้เด็กฟัง
ตอบได้
เพราะว่าเป็นคนที่ถามว่าทำยังไงแล้วท่านก็อธิบาย อันนี้ผมฟังจากท่านนะ
แม้นักบวชที่นั่น
อ่า
ก็ยังไม่มีใครอยากเป็นพุทธเจ้า มีสันติเอาที่สันติอโศกอ่ะถาม
เอาไป
ถามเลยถาม
ต้องเกิดเท่าไหร่นะ
ไปถามนักบวชสันติอโศกมีใครจะเป็นอยากเป็นพระเจ้าไม่มีเลย
ครับ
ไม่มีหรอกเพราะว่าต้องเกิดหลายชาติเลยนะถ้าไปดูอาจจะ
คือไม่ใช่ง่ายครับ
สี่อสงไขยแสนมหา
เป็น
เอา
กัปอะไรเนี่ย
แค่โพธิสัตว์ก็ยังยากแล้ว
พระองค์อื่น พระที่อื่นก็ว่าไปพระอโศกนะ
อ่า อ่า
เฮ้ยว่าไงดีเนี่ยเอาไว้ก่อน เรียกว่าเข่งแล้วปฏิบัติดีแล้วแล้วพ่อท่านก็บอกทางแล้ว
เออเอาไว้ก่อนไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
ผมถามหมดแล้วนะเฮ้ยไหนท่านหนึ่งพุทธ ไหนว่าจะไปพุทธยังไม่เอาแล้วไว้ก่อนไว้ก่อน
เดี๋ยว
นั่นแต่ก่อนโอ้โหปฏิญาณอยากเป็นพระเจ้าไม่เอาแล้วเอาไว้ก่อนไว้ก่อนเอาท่านเดิมแท้ท่านสมณรักขโนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน นี่ท่านรู้จักหมดเลยนะ
จำก่อนเลย
ไม่ง่ายนะแต่ตัวนี้ผมก็ยังมั่นคงมั่นใจ ทำอย่างนั้นอยู่ต่อไป เพราะการจะเป็นอย่างนั้นอ่ะมันต้องอ่อนน้อมตนต้องเสียสละต้องลดละต้องอะไรเยอะแยะเลยต้องยอม เป็นไหมล่ะ
ต้องศึกษาชีวิตของพระพุทธเจ้าเกิดแต่ละชาติแต่ละชาติแต่ละชาติอ่ะ
คืออุปสรรคอะไรที่ยากที่สุดในโลกเนี่ยนะฮะ
เกิดเป็นทุกอย่าง
ต้องมาอยู่กับ
พระพุทธเจ้า
คนที่จะไปเป็นพระเจ้าอุปสรรคที่แข็งที่สุดต้องผ่านด่านแข็งให้ได้มากที่สุด
เกิดเป็นทุกอย่างเป็นหัวหน้าก็ต้องเสียสละอะไรนี่
ไม่ได้ง่ายนะไม่ได้ง่าย ไอเราแค่ตรงนี้เราก็ว่ายากแล้วมันมีด่านที่แข็งกว่านี้เยอะ
ถ้าผมไปอ่าน
นะครับ
ชาติของพระพุทธเจ้านะผมไปอ่านหมดเลยผมไปไล่
ไม่ธรรมดาสำหรับพระพุทธเจ้า
บารมีที่หนึ่ง
อ่าน
ที่ว่าบริสุทธิ์สำคัญเลย
เนี่ย บารมีที่หนึ่ง
ครับ
ต้องวัตถุทาน
ทานนี่แหละสำคัญ
วัตถุทาน
วัตถุทาน
ท่านทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ ผมมั่นใจว่าผมได้ 1,000%
โอ้โหสำหรับผมได้เป็น100%
เอา 100%
ผมตอบแต่100% นี่ 1,000%
ท่าน 1,000%
เดี๋ยวที่ ผมตอบว่า 1,000% ได้เพราะว่าผมสามารถเสียอวัยวะสละอวัยวะได้บารมี20 ทัศคือต้องเสียสละอวัยวะ แต่ผมสามารถรับพิษลูกศิษย์ได้ตั้งหลายคนซึ่งใช่ไหมออม ไอโอเนี่ยมาจังเลย ไอออมก็ไปให้โอมาให้เราคือไม่ใช่คนเดียวนะครับ ไอเสียสละอวัยวะเนี่ยจบแล้วจบเลยนี่รับพิษทุกวัน นะครับอันที่สามเสียสละชีวิต บารมี30ทัศ มันได้มาถึงขั้นที่30ทัศจะตอบขั้นที่หนึ่งเป็นร้อยไม่ได้ต้องตอบเป็นพัน
ครับ
ใจเรามาถึงตรงนี้เราก็จะเห็นตรงนี้ตรงนี้ได้ เห็นไหมครับถึงตอบว่าตอนนี้อาจารย์ใจดูตรงนี้เอาแค่ร้อยก่อนแต่เราไปใจ ในเมื่อเราเสียสละชีวิตได้มันก็เกินที่มันจะด้นเดาแล้วใช่ไหม ที่ผมบอกตอบพันไม่ได้มันมาถึงตรงนี้ได้ ใช่ไหม
ท่านตอบได้เพราะว่า ได้อะฮะได้ในจุดที่ว่าจะต้องไปถึงจุดนั้นไอ้เรามัน ยังเล็กๆอยู่ <laughs> ขอแค่นี้ก่อน <laughs> แล้วค่อยเดินตามอาจารย์ไปก็ได้
พอแค่เดินตามเขาแล้วก็บรรลุตามเขาก็พอใจแล้ว
แต่ถือว่ามีบุญฮะสหชาติได้เกิดร่วม กับผู้ที่มีบารมีทั้งหลายนะครับ
ทีนี้ประเด็นที่มาสอนพวกเรามาบอกพวกเราเนี่ยคือจากการสังเกต ของผมเนี่ยระดับเป็นระดับนะ แต่ ไม่คือสังเกตอะไรที่ไปช่วยคนได้อะ จะเชื่อไม่เชื่ออีกแล้วเรื่องนึง
ไม่ไหว มานั่งลูกหลานเลย
นะครับอันนี้ก็เล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย
เก็บเป็นความลับ
แค่ concept นี้ก็คนละอันแล้วนะใช่ไหม
มันมีอะไรมากกว่านี้ท่านไม่พูดอันนี้ เดี๋ยวจะตกใจ
ไม่คิดแล้วไม่เหมือนคนใช่ไหม
คอนเซ็ปต์ คิดไม่เหมือนคน ไม่เหมือนคน
คิดแล้วก็ตกใจ
คิดแล้วตกใจ
เอ้าอีกอันหนึ่ง ที่ถามลูกสาวได้เลยนะ เราทำยังไงจะ ไม่เครียดกับลู
อ่า
กสาวเงี้ย ผมก็บอกว่า ลูกเอ้ย รักใครชอบใครข่มขืนแม่งเลยอย่ารอช้า แล้วไม่พอใจก็เปลี่ยนใหม่เลยลูก ข้อสำคัญอย่างเดียวที่พ่อขอคืออย่าเสียใจเสียอะไรก็เสียได้แต่ห้ามเสียใจนะลูก
ได้
ทำได้ทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยลูกไม่พอใจผัวคนนี้เปลี่ยนผัวใหม่เอาแล้วถ้ามีลูกล่ะเดี๋ยวพ่อเลี้ยงเอง เข้าใจไหมเนี่ย
พ่อประเสริฐมากเลย
ทานมีลูกกี่คน
ไม่ห้ามเลย่
สอง
มีลูกสาวไหม
สาวด้วย
สอนอย่างนี้ได้ไหม
อันนี้บริจาคแล้วเนี่ย
หรือมีลูกมีอะไรไหม
เป็นพระโพธิสัตว์แล้ว
ครับมีลูกสาว
ไม่
ไม่ห้ามเลยเอา
ลูก
ไม่ห้ามเลย
มันก็รู้
ยังไม่มีครอบครัว
เดี๋ยวจะรู้เอง
เป็นพระโพธิสัตว์แล้ว
แล้วท่านเข้าใจไหมเนี่ยผมสอนนี้แปลว่าอะไร
อันนี้บริจาคโลกแล้วครับ
ไม่ใช่แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรก่อนท่านนึกออกไหมเนี่ย
แต่ว่าทาน
ท่านคิดผมอย่างนี้ไม่ได้ไหม ไม่ใช่ ก่อนทานคือเราเชื่อกรรม
การ
เชื่อกรรม
ถ้าอาจารย์ไปบอกว่าลูกระวังนี้
อย่าเรื่องอย่า
แล้วกรรมมันมีมันก็ถูกข่มขืนอยู่ดี
ครับ
ฉะนั้นเราไปอยู่เหนือกรรมอย่ารอให้กรรมมันข่มขืนเราเราข่มขืนแม่งก่อนเลย
อยู่เหนือกรรมเลย
อยู่เหนือกรรม
อย่าไปอยู่ใต้กรรม
อย่าอยู่ใต้กรรม แต่จริงๆแล้ว
เป็นอนัตตา
สุดที่สุดของเราก็คืออย่าทุกข์ใช่ไหม
ใช่ อย่าทุกข์
แล้วถ้าคุณเอาลูกสาวคุณสมมติมีลูกสาวแล้วไปถูกข่มขืนมาคุณจะทำใจไหวไหม
มันก็อยู่
เราเตรียมใจไว้แล้ว
ภายใต้กฎของ
ลูกอย่ารอให้เขาข่มขืนเรานะเราข่มขืนแม่งก่อนเลย
คิดถึงกรรมก็ไม่เสียใจอ่ะ
ใช่ไหม
คิดถ้าคิดถึงกรรมแล้วก็ไม่เสียใจ
คือ แล้วตอนนี้ถ้าเราไม่ทำใจอย่างนี้พอเกิดเรื่องทำไมลูกไปเสียท่าเขายังไงนั่น ลูกพ่อก็สอนอย่างนี้แล้วพูดไปก็ใจบอยมันร้าวแล้วมันแตกแล้ว แต่เราเตรียมใจไว้เลย ใจยิ่งกว่ามหาสมุทร นะเราไม่ได้บริจาคเขาก็เอาไปใช่ไหม เราไม่ได้บริจาคแต่มันมาฆ่าไปแดก เข้าใจไหมเนี่ย แล้วเราจะห้ามเขาได้ไหมห้ามกรรมได้ไหมห้ามใครได้ไหม พอผมพูดอย่างนี้ปุ๊บ ทำไมพูดอย่างนี้ลูกเอ้าแล้ว ถ้าผมพูดอย่างนี้ลูกเกิดเป็นจริงผมก็เตรียมใจไว้เรียบร้อยแล้วเชื่อกรรม มันจะเกิดหรือไม่เกิดก็เป็นเรื่องของกรรม พอเชื่อกรรมแล้วใจสบายทำไงอ่ะ ถ้ามีมาจริงก็ยิ่งสบายแล้วเราพร้อมพอมองให้ถึงที่สุดได้แล้วว่าปัญหามันคืออะไรเราก็จบด้วยการดูแล ตัวนี้อันนี้คือความคิด ปรากฏว่าลูกน้องที่เจดี มันมีลูก แล้ว ถูกเขาข่มขืนไม่รู้กี่ที แล้วผัวก็หาไม่ได้อย่าถามว่าผัวกี่คนจำไม่ได้ แล้วลูกก็เอามาให้แม่เลี้ยง อันนี้โอ้เนี่ยมันเราก็พูดเรื่องนี้ไง ให้ลูกน้องเนี่ยคนงานฟังมันก็สบายใจถึงมันไม่สบายใจมันก็ต้องจำนนอยู่ดีใช่ไหม
ใช่มันเหตุมันเกิดแล้วอะครับ เหตุเกิดแล้วแก้ไม่ได้
ตอนนี้เราคิดให้ถึงอย่างนี้ถึงมีจริงหรือไม่จริงไม่เป็นไรเราก็สบายใจเตรียมใจไว้แล้วปรากฏว่ามีเกิดเรื่องกะเนี่ยทุกวันนี้มีไหม
นี่
มีไหมถูกเขาข่มขืนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เพียงแต่ว่าไม่สนไม่ทุกข์ใจ
มันป้องกัน
ไม่ทุกข์ใจเอาใหม่
มันเป็นเรื่องง่ายที่ว่าเหตุมันเกิดขึ้นแล้วเราไปแก้ไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ อันนี้ฟังเข้าใจเอาใหม่ แม่ชีถือศีลแปด
ครับ
บริสุทธิ์ แม่ชีอยู่ในวัดก็เห็นคนชาวบ้านไปตกปลา ก็จะไปสอนชาวบ้าน ตกปลาบาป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  ถามว่าใครตกนรก สองคนนะระหว่างคนตกปลากับแม่ชีนะใครตกนรก
ไม่ฉีดนี่ก็ไปว่าเขา ใช่ไหมครับไม่ชีปากไม่ดีไปว่าเขา
อ้าว แม่ชีกับคนตกปลาเนี่ยใครตกนรก ยังเอาแค่ตกนรกก่อน ยังไม่โดนทำร้าย
ไม่ชีไปด่าเขาก่อนแล้วเขาไปตกปลาไม่รู้จะได้หรือไม่ได้นะ ยังมีอีกอยู่นะได้หรือไม่ได้จะได้ทำบาปหรือไม่ได้ทำบาป
แล้วอะไรไปตกนรกกายหรือใจ
ใจครับ
ใจ
ใจใจ
แล้วต้องรอตอนตายไหม
ไม่ต้องรอ
ยังไม่ต้องรอ
ตกนรกตั้งตอนเป็นๆแล้วแม่ชีถือศีลบริสุทธิ์ไหม
มันตกตั้งแต่พูดนี่แหละ ไม่ว่าเขามันก็ผิดศีลไปแล้ว
ตัวเนี้ยคนถือศีลน่ะ แต่ไม่ดูใจ ใช่ไหมถือศีลยิ่งต้องมีกุศโลบายไปบอกเขานะมี กลอุบายว่าเนี่ยจะตกปลาเนี่ย จะทำยังไงพระเจ้ายังสอนโจรสอนโสเภณี <laughs> ยังไม่ได้ว่าเขาไม่ดีเลยสอนว่าจะทำยังไงให้มันดีแต่ เราไปมองเพ่งโทษ แล้วจิตเราตกเห็นไหมถึงแม้มีใส่เครื่องแบบก็แล้วแต่แต่ตอนตกโลกใจมันตกมันเครื่องแบบไม่ได้เกี่ยวด้วยเลยเครื่องแบบก็คือเครื่องแบบฉะนั้น คนที่มีศีลจริงจะไม่พูดอะไรก่อเวรจะต้องฉลาดนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ ทำประโยชน์ให้เขา แทนที่จะไปเขาตกปลาเพราะเขามีอะไรเราก็มีอาหารไปกินหรืออะไรมีวิธีการต่างๆใช่ไหม ทีนี้ที่พูดก็คือ ใจห้ามตกนรก แค่เราคิดก็ตกแล้วใช่ไม่ใช่ เห็นไหม เรา
สำคัญที่คิดนั่นแหละ
นั่งคิด
คิดไปเฉย
คือที่พูดมาทั้งหลายทั้งหมดเนี่ยคือผมเป็นคนชอบสังเกตสังกาสังเกตแบบไม่หาเรื่อง สังเกตแบบจะช่วยเขาพอเห็นใคร เราก็ไปหาข้อมูลแล้วจะช่วยเขายังไงแล้วก็เราก็หาวิธีช่วยเขาทำอย่างนี้มาตั้งแต่เล็กนะครับ คือทำยังไงจะช่วยเขาได้ทำยังไงจะช่วยเขาได้ คือ การจะไปจับผิดการจะไปซ้ำเติมเขาเนี่ย ไม่คิดในหัวใจนะทำยังไงจะช่วยเขา ยิ่งเหมือนฝรั่งใช่ไหม คนฝรั่งหกล้มไอ้ฝรั่งเนี่ยเห็นคนหกล้มก็ช่วยคนไทยหกล้ม <laughs> เข้าใจไหม มา หกล้ม ใช่ไหมใช่ไหม เขาเล่านิทานกันมาอย่างเงี้ยเยอะแยะแล้วก็เป็นอย่างจริง คนไทยชอบเห็นคนชิบหาย เล่นเป็นเล่นเดี่ยวเล่นเป็นทีมไม่ได้ ฉะนั้นเราไม่อย่างเงี้ยเราพยายามคิดต่างๆแล้วเรื่องสุขภาพ ท่านถามมาเถอะครับ ผมหาทุกประตูหาทุกช็อตตั้งแต่หัวจดตีนเพื่อจะหาคำตอบให้ท่านว่าท่านป่วยยังไงทำไมท่านไม่คิดจะหาเอง ใช่ไหม ท่านไม่คิดไม่เป็นไรเราก็ไม่ว่าท่านไม่โง่หรอกนะถ้าเราก็มาช่วยคิด ผมก็เอาจากลูกศิษย์ทุกคนสอนให้ลูกศิษย์ทุกคนว่า รู้จักสังเกตว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็ ผมก็เอาข้อมูลนี้มาใช้ไม่ใช่ผมเก่งนะไปเก็บของลูกศิษย์นู่นนี่มาเราก็ มาทำให้ประชาชนหรือ คนต่างๆเนี่ยเข้าสู่สมดุลได้แล้วไม่ป่วยได้ นะครับแล้วทั่วนี้อาชีพไหนดีที่สุด คือทำยังไงให้คนสุขภาพดีมีไอทีกับคนสุขเนี่ยมีไอทีเนี่ย นะเราไม่เอารวยแล้วเนาะเรา เอาได้บุญเยอะๆทำยังไงช่วยคนสุขภาพแย่ซึ่ง เราช่วยโรงพยาบาลนะ ใช่ไม่ใช่ท่านมาอบรมแล้วท่านก็ได้ความรู้ไปช่วยคนอื่นได้เนี่ยอย่างเงี้ยที่ท่านผู้กองขึ้นมาช่วย อบรมแล้วก็ไปช่วยคนอื่นได้ แล้วท่านช่วยไม่ได้ มาเป็นร่างทรงให้ผมได้ไหม คือโทรมาหาผม คนนี้เป็นไงอาจารย์ทำไงเนี่ยหลายคนลูกศิษย์ตอนนี้ ร่างทรงผมมีเยอะเลย นะร่างทรงอาจารย์เจ็ดแก้ว พูดให้มันตลก อ้าวอย่างนี้นะอย่างนี้นะพอพูดใส่หูผ่านไปเขาก็ทำเองได้ นะครับ อ้าวมีใครถามอะไรไหมผมพูดเองคนเดียว
อาจารย์สงสัย ที่อาจารย์ว่ากินน้ำ นิยามแล้วทำให้ เกล็ดเลือดสูงมันเป็นเพราะอะไรครับ
วันนี้แม่ขี้กี่ครั้งแล้ว
5 ครั้งค่ะ
ถ้าขี้เยอะๆกว่านี้อีกหัวจะเบาขึ้นอีก จะหายเจ็บหัวไปกินอะไรอ่ะ กระเพาะปลาน่ะเจอีก
ไอซาวี่
ต้องขี้เยอะกว่านี้แม่กินเยอะไหม
กินถ้วย
ถ้วยแค่ไหน เอ้ยไปกินถ้วยกะละมังใหญ่ๆจะได้ขี้เยอะๆจะได้เบาขึ้น
มันเดินอยู่ในหนังหัวเนี่ย ไม่รู้อะไรเดิน
ผมไม่ได้พูดเอง คนไข้ อย่างเช่นที่เชียงรายนะครับเขาโทรมาบอกว่าหมอตรวจแล้วเกล็ดเลือดขึ้น 100,000 ถ้ากินใส่น้ำมะนาวแต่พออีกคนนึงเขาใส่น้ำส้มหมอตรวจคนไข้ทั้งนั้นนะหมอมาตรวจแล้วหมอบอกเราเราไม่ต้องวิเคราะห์เลย คนไข้ที่อเมริกาเขากินเสร็จปุ๊บโอ้โหอาจารย์ไปบอกเขาเลยเกล็ดเลือดขึ้นเป็นล้านเลยกิน3ชุดพอกินต่อไปเรื่อยๆขึ้นมาเยอะแยะเลย